หวานฉ่ำอะใช้หนังยางอะผ่าแตงโมได้ หนังยางไม่ได้มีดีแค่ไว้มัดถุงแกงนะพี่ล่อ
มันก็เจ๋งดีนะฮะ แต่มันจะกินลำบากเกินไปไหมเนี่ย เนี่ยดูดิ แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบเนี้ย ใครจะไปกินได้
โอ้ยลองในหน้าอร่อยนะ
ไม่เอา
หนังยางทำมาจากยางพารา เอามาตัดเป็นวง เป็นวัสดุจากธรรมชาติที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถยืดและดีดตัวกลับได้ เมื่อเรายืดหนังยางรัดไปที่ลูกแตงโม อย่างต่อเนื่อง แรงกดจากเส้นหนังยางจะบีบลงไปที่เนื้อแตงโม ปริมาณของแรงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนของเส้นหนังยางที่รัดลงไป จนลูกแตงโมไม่สามารถทนต่อแรงบีบรัดของหนังยางได้ แตงโมก็จะระเบิดออกมา
พลังไม่ธรรมดา
แตงโมก็อร่อยด้วย
ผลไม้ที่จะไปทำบุญอยู่ไหนข้าวแตงโมมาไป
ฮัท ฮัทเอาแตงโมมาไปทำไม อาม่าครับทำ